เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
20 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีแจงสภานะคะหนี้สาธารณะของรัฐบาลเพิ่มขึ้นเพราะต้องกู้มาใช้แก้ปัญหาโควิด -19 ฟื้นฟูประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะชี้แจงนายจิรายุห่วงทรัพย์สสพรรคเพื่อไทยในประเด็นหนี้สาธารณะของรัฐบาลค่ะว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากเกิดจากการที่จำเป็นต้องกู้เงินเพื่อมาใช้ในการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด -19 และฟื้นฟูประเทศขณะที่เรื่องรายได้ของประเทศจะต้องประเมินจากสถานการณ์โควิดที่หากสถานการณ์ดีขึ้นก็น่าจะเก็บรายได้ได้มากขึ้นซึ่งหากไม่ได้นะคะก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการงบประมาณและแผนงานโครงการตามวงเงินที่มีอยู่ซึ่งเป็นเรื่องหลักการในการบริหารแต่สสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นการบริหารเป็นฝ่ายของรัฐบาลที่ต้องหาวิธีในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้ ส่วนที่บอกว่าทุกกระทรวงชี้แจงแก้ตัวในรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าตนเองต้องรับผิดชอบในภาพรวมในฐานะหัวหน้ารัฐบาลหากมีการพูดอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องตำหนิเพราะทุกอย่างอนุมัติด้วยครม.ไม่ใช่ในรัฐมนตรีเพียงคนเดียวและขอให้เข้าใจนะคะว่าไม่เคยไปก้าวล่วงหรือสั่งการมีแต่ให้แนวทางในการปฏิบัติและให้นโยบายพร้อมกับมีการตรวจสอบการทุจริตโดยหวังว่าจากนี้เป็นต้นไปนะคะจะไม่มีใครถูกดำเนินคดีค่ะนายรัฐมนตรียังกล่าวด้วยนะคะว่าในช่วงท้ายของการชี้แจงหนี้ครัวเรือนค่ะโดยถามว่าก่อนรัฐบาลเข้ามามีหนี้มาจากใครซึ่งก็มาจากรัฐบาลก่อนหน้านี้และทุกรัฐบาลก็มีการกู้เงินมาค่ะซึ่งมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับการเจริญเติบโตของประชากร กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะลุยเที่ยวปันสุขอัดฉีด 22,400 ล้านบาทกระตุ้นเปิดลงทะเบียนวันที่ 15 กรกฎาคมคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่ามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภาคการท่องเที่ยวเที่ยวปันสุขประกอบด้วยแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกันกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาทและแพ็กเกจกำลังใจกรอบวงเงิน 2,400 ล้านบาทรวม 22,400 ล้านบาทจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมดำเนินการโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับททท.และกระทรวงการคลัง โดยการลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน www.raotiewduaykan.com สำหรับผู้ประกอบการสามารถลงทะเบียนได้และประชาชนจะเปิดให้ลงทะเบียน 15 กรกฎาคมนี้ ส่วนแพ็กเกจกำลังใจจะเปิดให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนในวันที่ 10 กรกฎาคม และอสม.อสส.
โรงพยาบาล สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้วันที่ 25 กรกฎาคม และเดินทางท่องเที่ยวได้ในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ ด้านนายรวนนท์แสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าคุณสมบัติของประชาชนที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นั้นจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และการท่องเที่ยวนั้นจะต้องไม่ใช่จังหวัดที่เป็นทะเบียนบ้าน รุ่งโรจน์ แจอ่อนน้อม สื่อข่าว INN รายงานจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ปิดท้ายกันที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเผยนะคะว่าเที่ยวอุทยานแบบ New Normal สุดสัปดาห์นี้ยอดจองเต็มแล้วเขาใหญ่ยืนหนึ่งค่ะได้รับความนิยมสูงสุด นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความพร้อมในการเข้าเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติค่ะว่าหลังปิดให้บริการจากสถานการณ์โควิด -19 มานาน 3 เดือนนะคะโดยก่อนหน้านี้ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวที่จะเข้าพื้นที่อุทยานจองล่วงหน้าซึ่งแต่ละแห่งจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเพื่อลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและป้องกันโรคโควิด -19 หลังทดลองระบบจองล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน QQ มาตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะมียอดจองทั่วประเทศ 30,000 คน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ยังได้รับความนิยมสูงสุดมีการจองล่วงหน้าวันที่ 4-5 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะคะโดยกำหนดรับนักท่องเที่ยวได้ 5,000 คนแบ่งเป็นจองล่วงหน้า 3,500 คนและอีก 1,500 คนเปิดรับซื้อตั๋วหน้าอุทยานซึ่งขณะนี้ยอดจองล่วงหน้าเต็มแล้วค่ะ อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเปิดเผยด้วยนะคะว่าสำหรับการเที่ยวเปิดอุทยานขอให้นักท่องเที่ยวนะคะปฏิบัติตามระเบียบการท่องเที่ยวแบบ New Normal เพื่อลดความแออัดเนื่องด้วยสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดยาว 4 วันค่ะนอกจากนี้นะคะได้เตรียมความพร้อมทั้งด้านการบริการและการอำนวยความสะดวกค่ะมีจุดคัดกรองอุณหภูมิจุดลงทะเบียนเข้าออกผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะที่สำคัญนะคะกำชับว่าทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยค่ะ จบการเสนอข่าว 20:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.